ตาดีแอบเห็นอดีตคู่รักดาราฝ่ายชายกดไลค์รูปฉลองวันเกิดฝ่ายหญิง ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจบความสัมพันธ์กันเป็นทางการ และยืนยันว่าไร้มือที่สามอย่างแน่นอนสำหรับสองพระนางสุดฮอตอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่า-ราณี โดยที่ทั้งคู่ยืนยันตรงกันว่าความสัมพันธ์จะยังคงเป็นพี่น้อง ที่จะมีความปรารถนาที่ดีต่อกันและห่วงใยกัน ล่าสุดสาวเบลล่าก็ได้ลงภาพกับเหล่าเพื่อนๆของตัวเองเนื่องในวันเกิด ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ พร้อมกับภาพแคปชั่นว่า Quality Time ไม่ต้องการอะไรเลย ขอแค่มีคนเหล่านี้อยู่ข้างๆไปเรื่อยๆ โดยงานนี้เหล่าแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับสาวเบลล่ากันอย่างมากมาย รวมไปถึงการกดไลค์ให้ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ยังมีหนุ่มเวียร์รวมอยู่ด้วย ก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นมิตรภาพดีๆที่ทั้งคู่มีให้กัน แม้ว่าสถานะจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตาม ขอขอบคุณ ไอ จี เบลล่าแคมเปญภาพและแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ